ตีย้ำเรื่อยๆครับ ต้องมีตัวกัดตรงเนี้ย ก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นกบยางเหมือนเดิมนะครับ หมายนี้ก็ได้เป็นหลายตัวแล้ว ไปเดี๋ยวมาตามชมกัน อยู่ครับ อยู่แล้วครับ หมายรกๆครับค่อยๆเคาะ โอ้โห กบยางคิงฟร็อกครับ กับปลาช่อนไซส์สวยๆเลย ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับสำหรับเหยื่อตัวนี้ หมายก็มันเป็นช่องเข้าไปเลยนะครับ ก็รกพอสมควร ค่อยๆเคาะออกมาครับ มีตัว มีอาการหลายรอบแล้วตัวเนี้ย มาฝากผลงานไว้ด้วย ถ่ายรูปครับ